สวัสดีค่ะสวนฝรั่งแดงซับนาลายลรบุรีนะคะวันนี้ก็วันที่23ธันวาคม2567นะคะก็พามาดูลูกฝรั่งดูดอกฝรั่งเหมือนเดิมนะคะที่ได้พามาดูอีกทีก็เพราะว่ามีลูกค้านะคะโทรสอบถามเข้ามาค่ะแล้วก็ทักทางกล่องข้อความเข้ามานะคะว่าที่ทางสวนรุงทิปไปนะคะ ว่ที่เป็นดอกในในวันนั้นนะคะเขาจะติดลูกจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ดอกเขาจะหลุดร่วงไหมแล้วก็จะสู้กับใบยาวที่ใบแดงได้หรือเปล่านะคะ<ม>ก็ทางสวนก็พามาดูนะคะส่วนมากซับนารายนะคะเขาจะติดเป็นดอกแบบนี้ค่ะคือมีมาออกมาสามดอกแบบนี้นะคะจะเจอเยอะมากค่ะที่ออกแบบนี้แล้วก็ ต้นที่ลงคลิปไปวันก่อนนะคะที่ติดดอกอย่างที่ให้ดูนะคะก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะเดี๋ยวขอดูต้นนี้ก่อนนะคะนี่ค่ะเขาจะออกเป็นแบบนี้นะคะพอมองเห็นไหมคะนี่ค่ะก็จะออกเป็นสามอาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวพามาดูต้นที่ลงคลิปไปวันนั้นนะคะนี่ค่ะที่ช่อนี้นะคะก็มีหลุดร่วงไปบ้างแต่ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจกับสําหรับการติดลูกนะคะส่วนจะสู้ใบยาวได้หรือเปล่านั้นก็ทางส่วนก็บอกขอบอกตรงนี้เลยนะคะอาจจะสู้ใบยาวไม่ได้แต่ถ้าสู้กับใบทรงเดียวกันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนี่นะคะที่ลงคลิปไปวันนั้นนะคะคือต้นนี้ที่ดอกเขาดกๆนะคะก็คือลูกเขาก็ยังอยู่นะคะอาจมีร่วงไปบ้างแค่ลูกสลูกอย่างนี้นะคะ มาดูกิ่งนี้ค่ะก็อยู่กันดีนะคะช่วงนี้ลมแรงใบหกักกิ่งหักกันไปเยอะค่ะนี่นะคะข้างล่างก็มีนะคะข้างล่างก็ติดนะคะนี่ก็มีห่อไปแล้วนี่ค่ะกิ่งนี้ก็ยังอยู่อยู่เยอะนะคะนี่ค่ะนี่คือความความซับนาลายนะคะก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ ท่านใดที่อยู่ใกล้นะคะก็เข้ามาดูได้นะคะที่สวนค่ะอันนี้ก็มีห่อไปแล้วลูกลูกเริ่มโตแล้วนะคะแล้วก็ข้างบนกิ่งนี้ก็ยังยังเยอะอยู่ใครยังไม่ได้หอ่อโอ้ยอันนี้โตแล้วย้อนแสงนิดนึงนะคะนี่ค่ะอย่างที่สุภาษิตเขาบอกนะคะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นอาจจะไม่เท่าสัมผัสเองนะคะเข้ามาชมได้ที่สวนนะคะว่าโดกแบบไหนเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะนี่ก็หอมแล้วก็มีเดี๋ยวพาดูต้นนี้อีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะจะประมาณนี้เลยนะคะท่านที่ซื้อกิ่งพันุ์จากที่ส่วนไปแล้วรับวางรับรับรองนะคะไม่ผิดหวังค่ะพูดผิดไปนิดนึงลิ้นพัน์กันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะมีนะคะ สำหรับท่านที่อาจจะชิมลูกนะคะก็น่าจะเป็นประมาณเดือนมก,กราคมนะคะปีหน้า68นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ